ตรงเนี้ย ผมมันหมุนได้
ฮะ อย่างนี้ดูแล้วมันไม่น่าจะเข้าคอนะคะ
มันเนี่ยหนูเชื่อว่าได้
ดูจากระยะหนูบอกจะเอาคอมันไม่น่ามานะนะ
ขอลองก่อน
หมายถึงว่ามันไม่น่าจะเข้าไปที่คอ
ขอลองก่อน
นะคะ เกือบนะคะเกือบคอ
โอ้ยเกือบได้
โอ้โหแต่จม ร่วงมาแล้วจม
โอ้โหโอ้
นี่ไหมนี่ไหมเนี่ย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 
มันนึงมันนึง
เอ้ยอือหือจม
โอ้โหจม
แม่สนใจตัวโน้นวูดดี้ตัวนู้น
วูดดี้
น่ารัก
เอาตัวคว่ำนี่เลยไหม
เอาแป๊บนึงสิขอโทษที ไอ้ตัวนั้นตัวนั้น
เอาตัวนู้นนะที่อยู่โดเดอันเนี้ยนะ
น่ารักมาก
ไกลไปนิดนึง
แบบนี้แล้วกัน โอเคนะคะ
ๆค่ะ
จัดไปค่ะ งับ งับไม่ทันนะคะงับไม่ทัน
ไม่ได้
งับไม่ทันอ่ามาใกล้มาใกล้
ว้าวว้าว
อ่า
แบบนี้นะ
รอบนี้นี่
วันนี้กินกากินกาแฟเชียร์ลูก
เอาละนะคะ
มับไม่เข้าติดหัวติดหัว
อ่าห้าวท่าสวย
ล็อกไม่สวยเหมือนตอนแรกเอาเอาแบบตอนแรกสิลูก
อืม แบบนี้ค่ะ
เข้าแบบตอนแรกให้ได้ลอยแน่นอน มับแหม่ หลวมๆนะฮะหลวมงับหลวมๆ
อืม
อืม บิ๊กเบิร์ดนะคะ แพมเพิร์ดแพมเพิร์ด
แบบนี้นะคะ
แพมเพิร์ดเอถ้าแพมเพิร์ดเอลได้นี่
แบบนี้นะคะ
น่าจะคีบได้แบบแน่นๆเลย
แบบนี้นะคะ
เอ่อซ้ายนิดนึงไหมฮะเพราะตู้นี้อาจจะไม่ต้องเผื่อขวาแล้ว
โอเคนะ
เอ่ออันนี้แม่นแล้วใช่ไหมครับหมายว่าเล็งดีแล้ว
ค่ะ
มับ
ไม่ได้อะ
แม่ไม่ได้นะคะดูอาการแล้ว
โอ้โห
อ่ะยังไหวอยู่นะคะ
หนู
เป็นไงคะ
งั้นซีเรียสเลยละกัน
เล่นแบบซีเรียสเลยนะคะ
ซีเรียสเลย
อ่ะร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เล่นออกแนวล้างกระทะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เผาหัวก่อน
อ๋อเผาหัวก่อน
อ่าเป็นเครื่องยนต์รุ่นโบราณต้องเผาหัวก่อน แลกเหรียญไวมาก อ่าโหเนี่ยเนี่ยตัวที่หน้าป่องเลย แค่เล็งอย่าให้ขาเกี่ยวป่อง
แบบนี้ค่ะ
ทำไมป้ารู้สึกเหมือนจะซ้ายอีกหน่อยหนึ่ง
วันนี้ใช้น้ำตาลอ้อยเหรอปะ
แบบนี้นะคะ
ลองนิดนะ นิดนะ
หรือว่าเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะหรอก นับ
ไม่ได้อ่ะ
โอ้โหสวยสวย
ได้ได้อยู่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 จากตำแหน่งที่ร่วง เมื่อกี้มันคล้องที่หัวถ้ามันคล้องที่ตรง ก้นถุงอ่ะ
แบบนี้นะ
ไม่รู้ถ้ามุมที่ป้ามองตอนนี้จะติดตัวข้างขวานะ
แบบนี้แล้วกัน
ซ้ายอีกนิดนึงไหมอ่า งับ <coughs> ติดหัวอีกแล้ว
อุ้ย
แปลกเนาะ น่าจะได้ตั้งหลายรอบแล้วอ่ะ
อ่ารอบนี้นะรอบนี้นะ คือคีบยังไงก็ได้ให้มันลอยขึ้นมาค่ะ
แบบนี้นะคะ เอาเอาคิดว่าไง
ให้มันเกี่ยวให้ได้ ฮะ หนูมองหน้าตรงอ่ะหนูเล็งได้ดีกว่า งับ
อดแล้ว
อดแล้วล่ะงับหลวม
โอ้โห
เดี๋ยวสุดท้ายแบบตู้นี้แหละ
อ่า อันนี้เหรียญสุดท้ายของตู้นี้นะคะ
ค่ะ แบบนี้นะคะ
เอาใจช่วยนะคะ
อะไรนะคะ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะขอให้ลงปล่องนะคะ งับค่ะ ติดป้ายไม่มาแล้วติดป้ายติดป้าย
โอ้โห
อันดูมันดูมันกิ้ง
อ่ายังไงยังไงนี่รอเป้าอีกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยน้อง
สู้สู้
เดี๋ยวแม่กดงับให้ด้วยนะ
เอา
อ่ะเดี๋ยวป้ากดให้เดี๋ยวป้ากดให้
โอเคค่ะ แบบนี้ค่ะ
เอาเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ยเหลี่ยมไม่สวยมันไม่คล้องอะไรเลย
ไปตู้อื่น
ให้ แม่อยากได้ตู้ไหนอีกไหม
ตอนนี้ตู้ใหญ่เลยนะคะเหลือกี่เหรียญครับตอนนี้
ค่ะ สี่เหรียญค่ะ
เหลือสี่เหรียญนะคะ แม่ดูอาการแล้ว เล็งหัวไปเลยไหมคะ
โอ้ยเกินไป
มันลำตัวมันเล็กมากเลยเล็งหัวไปเลยดีกว่า
หรือว่าแบบนี้ดีกว่านะ
หรือเล็งแบบไหนเนี่ย
ตัว
เล็งตัว
หัวก็ไม่หัวหัว
อืม
อ้าวเวลาหมด
งัด
ไม่ได้ขอให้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 ได้เกือบ
กิ้งไปเลยค่ะ ไกลเลยค่ะ
เฮ้อ
โอเคได้แล้วค่ะ
ขอให้เหลี่ยมสวยๆนะคะ งับค่ะ
โอ้โห น้าไม่ควรเล่นจริงๆค่ะตัวเล็ก
มินเนี่ยนนะคะ
แบบนี้แล้วกันต้องหมุนนะคะ
มันหมุนแน่ๆค่ะ งับค่ะ
เอาไม่หมุนด้วย เอ๊ะได้อยู่นะ
เอียงๆอย่างนี้อาจจะต้องให้คล้องที่แว่นมัน เดาว่าเช่นนั้น
แบบนี้เหรอ
ต้องให้ขาหนึ่งคล้องแว่นนะคะ
แบบเนี้ย
เพราะมันนอนเอียงๆ
ลองดูแล้วกัน
แม่นิดเดียวแท้ๆ
ไกลแล้วอ่ะ อ่ะเหรียญเดียวแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ตู้นี้หนูได้
อันนี้เหรียญสุดท้ายป่ะคะ
ใช่ค่ะขอให้หนูได้เถิด ตู้นี้ขาไม่หมุนนะคะ ประมาณนี้แหละ
งับค่ะ โอ้โห
ดีใจด้วยเหรียญสุดท้ายโอ้โห
ได้
เย้เหรียญสุดท้ายแล้ว
หนูได้ล่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งตัว
เรียบร้อยหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ
จบด้วย Big Bird
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนคิดได้เหมือนหนูแล้วกันนะคะ คืออยากให้ทุกคนแบบสู้กันนะคะ
สู้ สู้ไงคะ
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดเราแบบเล่นเหลี่ยมดีๆมันก็มาแน่นอนค่ะหนีรอบได้
อ๋อ หนีรอบได้
ถ้าใครไม่รู้เหลี่ยมนะคะ ก็สามารถไปดูที่คลิปเก่าๆหนูได้ค่ะ เคยสอน
โอ้โฮ
ส่วนตัวนี้ก็ตามที่คลิปเห็นเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนแม่เป็นไงคะ
รับประกันเลยค่ะว่า ถ้าดูคลิปเก่าๆของแอมย้อนหลังนะคะ คีบได้แน่นอนค่ะ ไม่เกินสิบเหรียญ
แสดงว่าดูคลิปใหม่จะคีบไม่ได้
เออ โอเคค่ะ
ก็แค่นี้แล้วกันค่ะ
วันนี้ถือว่าได้ตุ๊กตากลับบ้านโชคดีมากแล้วนะคะ
ที่เกือบไม่ได้
เพียงงบอันน้อยนิด ต้องเฉลยไหมว่าใช้งบเท่าไหร่
คะ
เขาดูเขาก็รู้แล้ว
ดูก็รู้แล้วเนาะว่าแลกไปกี่เหรียญ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และไม่ได้เจอผิดอันที่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดี